กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ True Insider นะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้นะฮะว่าเต๊าะจะมาทำให้เราอิจฉากันนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะฮะในช่วงปลายปีกับวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึง ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้นะ มีแผนที่จะขึ้นไปเที่ยวทางเหนือไปรับไอเย็นกันนะครับ วันนี้เต๊าะไปนำร่องแล้วนะฮะกับคลิปเต๊าะตอนยอนอินเชียงใหม่นะครับจะน่าอิจฉาขนาดไหนเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ตอนนี้ตะอยู่เชียงใหม่เจ้า วันนี้ขอมาเที่ยวไกลนิดนึงนะคะ พอดีวันที่มาเนี่ย จังหวัดเชียงใหม่เขามีการจัดงานที่ชื่อว่า Pop Market ขึ้นมา ซึ่งในงานก็เป็นตลาดนัดขายงานดีไซน์ที่รวบรวมสินค้าของใช้ของแต่งบ้านที่เป็นงานหัตถกรรมท้องถิ่นไว้กว่า100รายการเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูงานศิลปะกันนะคะ ตามมากันเลยค่ะ
มันเซิงลำกิ่งเนิง
มุ้ง <laughs> กันยุง
ดอก
อันนี้ของแบรนด์แทงโก้ก็มาจัดแสดงด้วยเหมือนกัน
ไปเป็นห้องเปิ้น
เป็นเปลหนังสาน เก๋มากๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นเสื่อปกติเราจะเห็นแบบเสื่อธรรมดาลายไม่ค่อยสวยใช่ไหมแต่นี้เขาทำเป็นลายสีพิเศษเลย ถักทอออกมาสวยมาก นี่คือแผนที่ของงานทั้งหมดนะคะ เราอยู่ตรงนี้ CCDC นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่างานมันแบบกว้างใหญ่มาก ถ้าเกิดเราจะไปอีกที่หนึ่งเนี่ยต้องขี่จักรยานไป ก็ไม่รู้ว่าจะเดินหมดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนอะไปค่ะ
คนใด ยังเป็น
มาเชียงใหม่ก็ต้องนั่งรถแดงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถแดงไปอีกที่หนึ่งเพราะว่าคงปั่นจักรยานไม่ไหวจริงๆค่ะ ที่สำคัญเนี่ยนั่งฟรีด้วยค่ะ ชอบชอบ ถึงแล้วค่ะ Pop Market อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราเข้าข้างในกันดีกว่า
การตีมาฟู จะเอาเป็น
มีร้านตัดผมด้วยอ่ะ
เมียหรือจัก
หมอนน้องกระต่าย
นายเสียบ่เอาเป็นเมีย
สุดท้ายก็เสียตังค์แล้วค่ะ Power of Stone นะคะ ได้เป็นแหวน อันนี้เขาเรียกว่าเดี๋ยวขอดูก่อน Amethyst จะช่วยทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นร่ำรวยการงานสุขภาพความรัก แล้วก็ปกป้องเราด้วยนะ ตายแล้วเลิศอ่ะ พรุ่งนี้ไปจะดีค่ะ เป็นกระต่ายสามหูนะคะ มีผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้หญิงชื่ออะไรนะ ผู้หญิงชื่อทรัปปี้กับ ผู้ชายชื่อทริปปี้นะคะ เจอคนรู้จักค่ะ รุ่นพี่ที่โรงเรียนนะคะเรามาสนับสนุนรุ่นพี่เรา ชื่อร้าน S Heart I นะคะ <laughs> สามารถเข้าไปดูได้
หลอนปีจูก็ยัง
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วค่ะ เอาไปเป็นคู่กับเคสที่บ้านไง ร้านนี้เนี่ยเขาดีมากเลยนะคะ เราสั่งทำได้ แล้วเราก็สามารถที่จะใส่ชื่อเราลงไปได้ด้วยในพวกเคสมือถือเคส MacBook อะไรอย่างเงี้ย สองอย่างแล้ววันนี้ <laughs> นี่กันนี้ เทียนหอมค่ะ ร้านนี้นี่เขาได้รับรางวัลด้วยนะคะ เชียงใหม่ดีไซน์อวอร์ด จะมีกลิ่นต่างๆ นี่ เป็นเทียนกลิ่นลาเวนเดอร์ เปปเปอร์มินต์ครีม มันเก๋ตรงที่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นก้นขวดของเบียร์ถูกตัดครึ่งนะคะ แล้วก็เอามาใส่เทียนไว้ข้างใน
เจ้า
เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ใครที่อยากมาเนี่ยไม่ต้องมาแล้วนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้ว ค่อยมาปีหน้า แต่เดี๋ยวต๊อจะเก็บบรรยากาศมาฝากแทนละกันนะ เดี๋ยวไปเดินช้อปปิ้งต่อดีกว่า สวยจังเลยอ่ะ ไปแล้วนะ
ปิดสกู๊ปได้ทำเอาคุณผู้ชมรวมทั้งผมเนี่ยฝันค้างกันไปเลยนะฮะงานจบลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าดูจากบรรยากาศแล้วเนี่ยน่าจะเป็นงานที่จัดขึ้นได้ดีและเชื่อว่าน่าจะมีครั้งต่อไปอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมที่พลาดก็ไม่ต้องเสียดายไปนะครับดูบรรยากาศเอาไปก่อน หลายๆคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าทำไมเที่ยวนี้เตาะไปทำสกู๊ปไกลถึงเชียงใหม่นะครับอดใจรอนะฮะไม่นานจะทราบครับเดี๋ยวเราจะมาเฉลยให้ฟังคราวหน้านะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้รายการ True Insider ก็ได้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะกลับมาพบกันใหม่กับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับทุกเรื่องที่คุณไม่รู้เรารับประกันว่าคุณจะรู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังนะครับผมเลียวพุทธลาไปก่อนสวัสดีครับ